ค่ะมาเบิ่งเห็ดข่อย เห็ดที่ได้มานะคะทั้งหมด ทั้งหมดนะเห็ดที่ได้มามีอยู่แค่นี้ค่ะได้หนึ่งหม้อแกงค่อยได้เห็ดมาหนึ่งหม้อแกงค่ะมาบัดนี้สิพามาเห็ดเห็ดเด้อบัดนี้จะพามาดูเห็ดนะคะมันเดี๋ยวก็สิปาด ปาดออกค่ะเห็นไหมดอกเนี้ย ดอกใหญ่ๆเนี่ย ฝานออกไปค่ะ นี่คือทั้งเบิดที่เราได้มาเนาะบัดนี้เราจะมาเฮ็ดวิธีการถนอมเห็ดเด้อบัดนี้พอน้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปเนาะบัดนี้ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยต้มน้ำเมือกมันออกเห็นบ่ได้กินเห็ดล่ะกินเห็ดน้ำออกล่ะต้มเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็เปิดน้ำเย็นนอกไว้เนาะพอเสร็จแล้วเราก็มานอกน้ำเย็นค่ะบัดนี้นอกน้ำเย็นไปเลยเห็นไหมค่ะเห็นว่าพอพอเรานอกน้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็บีบบักนาวใส่เนาะบีบบักนาวล้างมันไหมนี่เห็นไหมแค่นี้ค่ะได้เครื่องอย่างละได้อันได้บอกได้อันเห็ดไว้กินข้ามปีค่ะเห็นไหมเออค่ะค่ะเก็บเลยค่ะเก็บเก็บใส่ตู้แข็งไว้บัดเนี่ยเนี่ยเห็นนะเก็บไว้กินข้ามปีวิธีการเก็บเห็ดเนาะเป็นแบบนี้ค่ะเจอกัน next video ค่ะนี่เสร็จแล้วเห็ดไอ้นอกนอกน้ำแข็งนอกน้ำเย็นน่ะนะบ่มีน้ำแข็งดอกก็เปิดน้ำในก๊อกเย็นๆนี่ล่ะขึ้นแช่โลดแบบนี้เห็นบ่น้ำเมือกมันออกเนาะค่ะพี่น้องเห็นนะน้ำเมือกมันนี่เห็นบ่ที่เขาต้มออกไปเห็นบ่น้ำเมือกเมือก
Han ligner mig.
เนี่ยต้มเสร็จแล้วสุกแล้วเป็นแบบนี้นะคะแช่นอกไว้กินเห็นบ่ใส่บักนาวเข้าไปเห็ดมันสีขาวจั๊วะเลยนะนี่บัดนี้ก็เก็บไว้กินข้ามปีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.